การมีบุคลิกภาพที่ดีนั้น เริ่มต้นจากการมีบุคลิกภาพภายในที่ดีก่อนนะคะ คือคุณจะต้องมีวิธีคิดหรือว่ามี mindset ที่เป็นบวกต่อต่อสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่นะคะ ถ้าเรานึกถึงเรื่องของการมีบุคลิกภาพ เราก็ต้องมีวิธีคิดว่าสิ่งนี้มันมีผลหรือว่ามีประโยชน์ต่อตัวเรายังไง อันที่จริงแล้วเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้มีประโยชน์แต่ตัวเราเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงมีประโยชน์ต่อคนที่เรารักนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความความรู้ในเรื่องเหล่านี้ คุณก็จะสามารถที่จะนำไปดูแลคนรอบข้างที่คุณรักได้ สิ่งต่อมาก็คือเรื่องที่คนอื่นๆภายนอกเนี่ยมักจะมองเห็นเรา นั่นก็คือเรื่องของการแต่งกาย เพราะฉะนั้นการแต่งกายเนี่ยมันจึงจะต้องคำนึงถึงทั้งเรื่องรูปร่าง หน้าที่การทำงานหรือว่าลักษณะงานที่คุณทำอยู่นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องมองเป็นองค์ประกอบร่วมกัน และส่วนที่สามก็คือเรื่องของอิริยาบถท่วงท่า เพราะนอกจากการที่มีวิธีคิดที่ดีแล้ว แต่งตัวดีแล้วนะคะ เราก็ยังต้องมีอิริยาบถท่วงท่าที่สง่างามด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง หรือการไหว้ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นองค์ประกอบโดยภาพรวมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแสดงตัวตนอยู่ในสังคม อยู่ในที่ทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะ ผู้ใดพบเห็นก็ประทับใจ รวมถึงตัวเราก็จะมีความสุขด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่อยากจะลองปรับเปลี่ยนตัวเอง อยากจะลองพัฒนาตัวเองนะคะ คนที่ยังไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ก็อาจจะต้องลองกลับมาดูว่า เอ๊ะ ทำยังไงดีเราถึงจะเป็นที่รัก เป็นที่ชื่นชมของผู้อื่นนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการทำงาน แล้วก็ความก้าวหน้าของการทำงานของเราด้วยค่ะ